น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้เรามีพลังงานทางเลือกเข้ามากันอีกแล้วนะครับเป็น CURADO 201 HG นะครับตัวนี้เป็นรอบ 7 นะ ฮะเป็นรอบ 7 กำลังเบรก5กิโล น้ำหนักตัวรอก215 กรัมเป็นเบอร์200นะครับตัวค่อนข้างใหญ่นี่นะครับตัวรอก ในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ยมีประกันนะครับไม่มีน้ำมันแล้วนะมีประกันมีไดอะแกรมมีถุง knob เดิมมีครบนะครับ แล้วก็มี knob แต่งใส่มาให้แล้วนะตัวนี้นะดูความลื่นดิ หมุนซ้ายนะครับตัวนี้หมุนซ้ายรอบ7นะ HG นะครับ HG จะเป็นรอบ7นะครับสวยงามนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะฮะ ลื่นๆสวยๆเลย knob เห็นไหม knob ลื่นๆนะครับตัวนี้ เป็นตัว CURADO ธรรมดานะราคานี่ 2,950 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะก่อนจะซื้อของใหม่นะครับก่อนจะซื้อของใหม่ลองมาดูตัวนี้ก่อนนะดูสภาพนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนะเบียร์ให้ดูสภาพใกล้ๆนะเดี๋ยวเปิดระบบหน่วงเปิดระบบหน่วงให้ดูหน่อยนะครับระบบหน่วงจะเป็นแบบเม็ดลาแบบนี้นะครับ ถอด spool ให้ดูด้วยชัดเจนไปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ใน spool เนี่ยมันจะมีริ้วรอยอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีริ้วรอยแค่นี้เลยเป็นคราบนะครับเป็นคราบไม่แน่ใจว่าเป็นคราบอะไรเนี่ยตรงนี้เห็นไหมกล้องเห็นไหม
แทบไม่เห็นเลยอะ
ฮะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้
ขัดไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเห็นไหมกล้องเห็นไหม
อืมเห็นเห็น
เนี่ยครับมันจะมีรอยอยู่แค่ตรงนี้เลยที่ spool นะอันนี้ก็เป็นระบบเม็ดลานะครับเปิดหรือปิดก็ได้นี่นะครับปกติเลย เห็นไหมเปิดหมดนะครับปิดหมด แบบนี้นะครับสภาพนี่น้องๆของใหม่เลยนะให้ดูก่อนนะ ดูฝาข้างนะครับเห็นไหม
มันมีตรงนี้หน่อยหนึ่ง
นิดนึงเลยไหนอ่ะ
เนี่ยฝาข้าง ตำหนิหน่อย
ไหนวะ อ๋อไอจุดขาวๆเนี่ยเหรอ
อืม
แค่นั้นน่ะจุดขาวๆตรงนี้นะไม่ต้องซีเรียสครับด้านบนไม่มีรอยนะ บอกเลยว่าสภาพนี้น้องๆของใหม่เลยนะครับนะก่อนจะซื้อของใหม่ลองมาดูตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับเห็นไหมริ้วลงริ้วรอยไม่มีเลยนะครับลอกใช้งานไปได้ไม่กี่ครั้งเองยังอยู่ในประกันนะยังอยู่ในประกันนะครับ เห็นไหม ดูสภาพความสวยนะดูดิเนี่ยแขนเขินนะครับแขนตัวนี้เป็นแขนเดิมนะเปลี่ยน knob อย่างเดียวนะครับเปลี่ยน knob อย่างเดียว สวยมากครับผมรีบเลยนะก่อนที่จะหมดนะครับบอกเลย ตัดสินใจได้ตัดสินใจก่อนเลยนะครับ ใครไม่รู้ว่าจะติดต่อน้าเบียร์ช่องทางไหนใช่ไหมจะสั่งซื้อยังไงไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะ ปัดขวาไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ แล้วมันจะมีลิงก์ให้กดอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับ จิ้มที่ลิงก์ได้เลย นะเลือกเอาได้เลยครับเข้าไปมีหัวข้ออยู่นะครับมี ไลน์มี แผนที่ร้านนะส่วนเพจ
เพจ
YouTube แล้วก็ Instagram น่ะมันเป็นรูปกลมๆอยู่ด้านล่างนะกดที่ด้านล่างจิ้มที่รูปได้เลยเอานิ้วจิ้มตามรูปได้เลยครับตรงนั้นนะไม่ต้องแปลกใจนะเปิดขึ้นมามันจะเจออะไรถ้ามันนาไม่เอาไวรัสไปใส่ไว้ให้นะครับติดต่อทางนั้นได้เลยนะปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ได้เลยครับผม